ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวเจ้าโกจิต้า4เซนไคกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยได้รับการเซนไคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัว3ปีฟินฟินทุกคนผมแบบคือผมว่านะมันเซนไคมาแล้วผมก็แอบไปเล่นมาแล้วแหละมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับผมก็เลยในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้รับชมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาแปล skill แบบว่าบางส่วนให้ฟังกันนะครับผมก็คือ skill ที่แบบว่าถูกเปลี่ยนหรือว่าถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมเอาที่สำคัญสำคัญเอาละกันนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความสามารถหลังเซนไคก็คือความสามารถแรกเลยนะครับผมก็คือ main ability นะครับผม main ability เนี่ยก็คือจะจั่วการ์ด ultimate ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมแล้วก็จะรีพลังชีวิตขึ้นมา 35% นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยจะรีแค่ 30% นะครับแล้วก็รีคีขึ้นมาด้วย 50 หน่วยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดขึ้น 1 ระดับเป็นเวลา 20 วินาทีนะครับผมแล้วก็ยกเลิกไม่ได้นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยจะยกเลิกได้นะครับผมแล้วก็ต้านสี 20 วินาที อันนี้ก็ยกเลิกไม่ได้นะครับผมแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยจะสามารถยกเลิกได้นะครับผมก็คือแบบว่ามันปรับใหม่มานั่นเองนะครับผม แล้วก็ Main Ability เนี่ยจะสามารถกดได้เมื่อเวลาในเกมเนี่ยผ่านไป 25 วินาทีนะครับผมก็เดี๋ยวถัดมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดู unique ที่ 3 นะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผม unique ที่3เนี่ยที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมีพลังชีวิตอยู่ที่ 50%หรือว่าต่ำกว่านะครับผมเมื่อตัวละครตัวเราเนี่ยเข้ามาสู่สนามนะครับก็คือจะรีคีขึ้นมา 30 หน่วย แล้วก็จะได้รับ buff นะครับผมลดเกราะศัตรูลง 30%นะครับผมเป็นเวลา 5 วินาทีนะแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อกำจัดศัตรูไป 2 คน แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเข้ามาสู่สนามด้วยนะครับผมก็คือ จะจั่วการ์ด ultimate ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมแล้วก็เปิดใช้งานได้ครั้งเดียวนะแล้วก็จะบวก 50%นะครับผมมีอัตราการติด critical เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับผม5วินาทีนะครับแล้วก็จะได้รับ buff นะครับผมไม่ถูกทำลายการ์ดบนมือนะครับเป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเอง แล้วก็ความสามารถหลังเซนไค unique ที่ 4 นะครับผมก็คือจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมให้กับเพื่อนร่วมทีมของแท็ก GT แล้วก็นักรบฟิวชั่นนะครับผมหรือว่า Fusion Warrior นั่นเองนะครับเมื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยกลับเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมนะครับผมก็คือจะรีพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีม 5%แล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ 20%เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับผมสำหรับเพื่อนร่วมทีมของเรา แล้วก็จะยกเลิก buff ผิดปกตินะครับผมไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมยกเลิกแค่ buff ผิดปกตินะครับและเปิดใช้งานได้ 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเข้ามาสู่สนามนะครับผมถ้าเกิดว่ามีเพื่อนร่วมทีมของแท็ก GT แล้วก็แท็กของนักรบฟิวชั่นเนี่ยถูกกำจัดไปนะครับผมก็คือจะต้านโค้แบบพิเศษเป็นเวลา 10 วินาที แล้วก็จะรีพลังชีวิตเพื่อนร่วมทีมของแท็ก GT แล้วก็นักรบฟิวชั่นด้วย 10%นะครับผมก็ ความสามารถของมันก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Equip ประจำตัวของเจ้าโกจิต้า4นะครับผมก็คือ Equip นี้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นช่องที่3นะครับผมที่จะเป็นไฮไลท์เด่นๆเลยนะครับผมแล้วก็ช่องที่3เนี่ยต้องเป็นจุดแดงเท่านั้นนะครับผมถึงจะแบบว่าโชว์ประสิทธิภาพได้สูงสุดนะครับผมถ้ากำจัดตัวละครที่มีระบบฟื้นคืนชีพนะครับผมจะได้รับดราก้อนบอล2ลูกแล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับผม 50% แต่ว่าอันนี้เนี่ยซ้อนทับกันไม่ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่า ผมว่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่านะสำหรับไอ้ได้รับดราก้อนบอล2ลูกเนี่ยไอ้คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเราจะกำจัดตัวที่2เนี่ยเราจะยังได้รับดราก้อนบอลอยู่นะผมว่าน่าจะได้รับอยู่นะ น่าจะได้รับนะครับผมแล้วก็ไป combo กับว่าunique ability อันแรกๆของเรานะครับผมที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะจะ anti พวกแบบว่า revive นะครับผมก็คือพอเราแบบว่ากำจัดหรือว่า last shot พวกตัว anti เอ้ยตัว revive เนี่ยหรือว่าตัวฟื้นคืนชีพนะครับผมก็คือเราจะได้รับดราก้อนบอล2ลูกบวกกับ equip ของเราก็เพิ่มไปอีก2ลูกก็จะเป็น4ลูกเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับ Equip แล้วก็ Unique ของมันเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเจ้าโกจิต้าหลังจากที่ผมเนี่ยจะเอามาเล่นในคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเกมแรกดีกว่านะครับผมทุกคนลุยกันเลยดีกว่านะครับผมใน PvP Rating Match มาครับทุกคนเกมแรกของเราในวันนี้นะก็ เจอกับทีม Legend หรอ เอ้ยไม่ใช่อ่ะมี UI มาเฉยเอาแล้วผมหลบไม่ได้อะไรครับเนี่ยมาถึงก็หลบไม่ได้เลย โดนดิแบบนี้โดนดิทุกคน โดนยับโดนยับมาครับเราเอานิ่งแบบนี้เรียบร้อย <laughs> ผมเรา perfect เฉยเลยงงผมก็งงเหมือนกันเนี่ย มันเหมือนจะหน่วงๆด้วยตอนแรกอะมาครับปล่อย drop combo แต่เกมไม่ให้ drop combo อีกแล้ว เกมดีๆที่ลงตัวแต่สวยงามครับผมเรายังต้าน cover change แบบพิเศษอยู่นะ เขา cover ลงมาก็เรียบร้อยเลยนะครับผม ไปด้วยเบจิโต้บลูก่อนนะใจเย็นๆเดี๋ยวโกจิต้าเดี๋ยวใจเย็นเอาแล้วจั่วการ์ดเขียวทำไมลือ โอ้ไม่โอ้แล้วผมหลบไม่ได้ด้วยใหม่ก็แบบนี้โกจิต้ามาเลยครับผมถึงเวลาแล้ว โกจิต้าเราเนี่ย cover ทั้ง2แบบเลยนะหมัดหรือ blast ก็ cover ได้นะครับผมแต่ว่าจะ cover เกมหนึ่งเนี่ยได้แค่2ครั้งนะครับผมก็น่าเสียดายตรงนี้ไปอ้าวเรียบร้อยเอ้ยผมหลบทันครับผมหลบทันครับวิหายไปเลยนะเนี่ยแบบเนี้ยผมขอต้าน cover change แบบพิเศษมา เฮ้ยแล้วถ้าเราแบบว่ากำจัดได้นี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย กำจัดได้หรือเปล่าโกจิต้าจ๋า ขออีกการ์ดหนึ่งได้ไหมโกจิต้าโอ้ไม่ได้ เสียดายมาก แล้วถ้าเรากดการ์ดเขียวไปจะได้ปะเนี่ย เอาเฮ้ยได้เฉยได้เฉยทุกคน ได้ก็เอาดิครับไป ultimate ยัดไปเลยนะเพราะว่าเราเนี่ยมีการ์ด ultimate อีกใบหนึ่งนะครับผมไม่เป็นไรหลังจากที่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกำจัด อีกทีมหนึ่งไปเนี่ย2ตัวปุ๊บมันก็จะแบบว่าจั่วการ์ด ultimate ใหม่ขึ้นมืออีกใบหนึ่งด้วยตอนที่เราเข้ามาสู่สนามอีกรอบโอ้โหดูดิทุกคน คือแบบว่าดราก้อนบอลเราเต็มเต็มเปี่ยม แบบว่าของโคตรดี เล่นเรียบร้อยไงโดนผมแบบนี้ไงโดนผมอาไงทุกคน โดนดีแบบเนี้ย เขาน่าจะเดาไม่ถูกหรอกนะ ผมว่า ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยสวยสวย มาดู damage โกจิต้าดีกว่านะผมสำหรับ เจ้า ใครนะพิโกโลส้มเลือดเต็มโอ้โห8,400,000ก็แรงไม่ใช่เล่นนะเนี่ย โอ้โหแต่เรากด main แบบนี้เขาไม่ทำอะไรเลยอะ ผมขออนุญาต แบบนี้แล้วก็หลบได้ไหมอ๋อแล้วเป็นแบบนี้ก็สวยสิครับ เกมนี้เราก็น่าจะชนะใสๆหรือเปล่าเอ้าเขาโคบมาเฉยแล้วผมไม่มีต้านครบ ด้วยเมื่อกี้เอ้าแล้วหลบได้ perfect แบบนี้ก็สวยเรารีเกตหลบอีกแบบนี้ก็หลบมาหลบอีกมาโกจิต้า ผมหลบ แล้วแบบนี้เราได้จบท่าสวยๆเท่ๆสำหรับ One Finger ก็สามารถกำจัดเกได้นะเจ้าจาเดมบู และเกมถัดมาผมเจอกับทีมที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัว meta ยาวๆนะครับผมยกเว้นเจ้า UI สีม่วงแต่เปิดมาเนี่ยผมหลบได้ perfect แต่ว่าเขาก็โค้มาไงแล้วยังไงต่อผมเปลี่ยนมาหลบเลยแล้วเขาไม่มีเกรดหลบแบบนี้ก็สลายหายไปหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนสีฟ้ามานี่โดนโกจิต้าผมแน่ๆโดนแท้โดนแน่ๆโดนแท้ๆมาครับนี่คาเมห้าหลอกไงแล้วก็ blast มาโอ้โหก็ค่อนข้างแรงนะครับผมอุ้ยดีนะจั่วผมนึกว่าจะไม่จั่วแล้วเมื่อกี้โอ้โห เอาแล้วหลบได้ perfect แบบนี้ก็หายไปเลยหรือเปล่าเพื่อน โอ้โห หายไปก่อนครับผมสำหรับ ability ในการที่จะแบบว่า มารบกวนเราอ้าว <laughs> ผมว่าแล้วว่าต้องมีการ์ดเขียวน่ากลัวจริงๆไอ้โกคูแล้วก็ บาทักเนี่ยน่ากลัว มาครับตั้งคอมเชนแบบพิเศษ เปลี่ยนมาเลยฟ้าเปลี่ยนมาเลย ผมไม่เคยกลัว เปลี่ยนมาผมต่อยหมดผมต่อยยับ ไม่ออกใช่ไหมโกคูเด็กไม่ออกใช่ไหม17อีกตัวหนึ่งแล้วออกไปเลยไง มาครับเกมต่อไปอย่างเร็วๆรัวๆนะครับทุกคน ไม่ต้องแบบว่าเอ้า <laughs> ผมชอบจริงๆเลยการที่ผมไม่ได้เล่น PVP มานานเนี่ย แล้วแบบว่ากระโดดหลบตั้งแต่ต้นเกมคือมันจะได้ perfect vanish ไงคืออีกทีมหนึ่งชอบแบบว่าเปิดมาเลย สวยจัดคือผมไม่ได้รอ PV นะอันนี้ไม่ได้รอ PV นะมันเป็นต้นเกมนะทุกคนก็ผมไม่ผิดนะ มาครับการ์ดฟ้ายัดไปเลยเพราะเราจั่วอีกการ์ดแล้วยังไงโอ้มา อุ้ยไม่แรงเท่าไหร่ไม่แรงเท่าไหร่เพื่อน โกจิต้าเรามี ability ในการลด damage จาก4ที่แพ้ไง แล้วหลบแล้ว perfect แบบหวานเจี๊ยบ ไม่เปลี่ยนใช่ไหมล่ะผมรู้นะไม่เปลี่ยนใช่ไหมแบบเนี้ย ไม่เปลี่ยนหรอโดนนะ Fusion Warrior มันก็ตึงของมันมาครับเปลี่ยนมาเหอะโกฮงโกฮังโกแฮงอ่ะผมไม่เคยกลัวอาแล้วเปลี่ยนแบบนี้เลยเรารอแบบว่าเอาโกจิต้ามา last shot เลยนะเพราะว่าในส่วนของเจ้าโกคูรีไววัลตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ แบบว่าโกจิต้าเนี่ยชอบมากๆนะผมสำหรับโกจิต้าลิงของเราเพราะว่าเนี่ยเขาเป็นตัว ฟื้นไงแต่โอ้แต่ตุยเลยโอ้ผมไม่คิดว่า เบจิโต้บลูผมจะแรงขนาดนี้โอ้โหอดเลยแต่ไม่เป็นไรดราก้อนบอลเราเหลือลูกเดียวละชิลไงซิล ผมซิล มาดิ การมาโอ้ผมคิดว่าเขาจะสุดระยะ อ๋อ ability เด้งเลยทีนี้ มาครับแล้วเขาทำยังไงมีเกตแล้วยังไงต่อครับ UI ยืนแอคเหรอโดนผม full screen ดีจะเข้ามาใกล้ๆก็ไม่ได้หรอกการเขียวไปครับต้านครบสวยสวย บ้ากะแล้วก็ฝายัดไปเลย ฮึบอู้ โกจิต้า นายมันบ้าไป โกจิต้านายบ้าไปแล้วเนี่ย อันนี้เอาจริงๆเลยนายมันแบบนายบ้าไปอะ เอาแบบนี้ลาก่อนเพื่อนกวางเจอกัน อย่ารีบโจมตีมาแบบนี้สิเพื่อน เขาต้องรู้ว่าเราจั่วการ์ดเขียวแน่เลยฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมกดการ์ดเขียวไปเนี่ยผมโดนเดาแน่ๆนั่นไงเห็นไหมทุกคนเป็นไปตามแผนโอ้โห ไม่ได้เล่น PVP นานมันก็ไหว ผมก็ไหวของผมนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเจอตึงมันจะไหวหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่ได้เจอ ตึงเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่แต่ไม่ได้ว่าเขาไม่ตึงนะทุกคนแต่หมายถึงว่าแบบ เขายังมีในระดับที่ยังอยู่แรงของเขาอะในแรงของเขาไง เดี๋ยวเลยผมเล่นก่อน คือเขาก็อยู่ในแรงของเขาแหละ แต่ผมแบบว่า smurf ไงไม่ใช่ smurf ไม่ได้เล่น PVP นานเฉยๆหรอกโอ้โหเอ้ยมาครับได้เวลาจบแล้วต้องจากจบแล้วต้องจากนะครับผมจบแล้วต้องจาก ไปครับล้าง buff ไปหนึ่งที ล้าง buff ไปหนึ่งทีแล้วทำไงต่อ ultimate 2ไปแบบนี้ยัดไปเลยครับผม one finger on the road
なかなか楽しめたぜ。
และเกมนี้เจอ UI ว่ะทุกคน UI ยืนแอคอีกแล้วเหรอ ตัวนี้มันไม่ใช่เชิงเอ้าแต่เขาเอาทีมอะไรมาน่ะ <laughs> ที่ทำอะไรมาเพื่อนใจเย็นนี่แหละเวลาเราโอ้โหแล้วผมโดนไม่ได้ได้ยังไง แต่ผมบอกเลยนะถ้าเขา combo แบบนี้เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเอาผมไม่ตุยนะผมบอกไว้ก่อน อย่าเพิ่งตุยเพื่อนนั่นไงผมบอกแล้วว่าผมไหว คือไปคูฮังเขาก็ไหวของเขาแหละไปคูฮังอ่ะ มีเซลล์มีตัว revival ด้วย <laughs> ทำไมมันดีต่อโกจิต้ามันดีต่อใจขนาดนี้ ไปครับยัดเลยแล้วดูลูกดราก้อนบอลเราได้4ลูกอะทุกคนโอ้โห เกือบเต็มอะ แบบมาได้เกือบเต็มโอ้โห อ่ะเรียบร้อยโดนโอ้โหแรงเกินโกต้า ให้ตัวเก่าเขาได้เล่นหน่อยเพื่อน โอ้แรงจัดแรงจริง ไปครับบากะ เบอร์กะ ใช่ไหมทุกคนผมน่าจะพูดถูกนะแต่ว่าเจ้างั่งหรือเปล่าใช่ไหม ไปครับมีการ์ดต่ออุ้ยลืมผมลืมผมยัดเลยเพราะว่าเขาไม่มีเกณฑ์หลบนั่นน่ะเรียบร้อย แล้วถ้าเราแบบว่ากำจัดเขาได้เราก็รีเกณฑ์หลบแล้วอีกโอ้โห big brain play แบบว่าเจ้าสมองโต สมองโตเล่นเกมนี้ก็คือผมนั่นแหละสมองโตสมองโตนี่ไม่ใช่เก่งนะพิการ <laughs> เราเล่นนะครับผม ไปแล้วเราก็รีเกจหลบของเราด้วยถึงแม้เราจะโดนลบเกจหลบจาก UI มาถอยมาดิ เกมโอเคแม่ผมถอยอ่ะแล้วออกเลยแค่นั้นจบ และเกมถัดมาผมเจอตัวใหม่อย่างเจ้าหมายเลข17นะ และเราโอ้ยใจเย็นไม่มีเกณฑ์หลบนะ <laughs> ไม่มีเกณฑ์หลบเพื่อนโดนดิแบบนี้โดนเปลี่ยนมาเลยครับผมตั้ง cover change แบบพิเศษ17ตัวใหม่เหรอไอตัวนี้ก็ไม่ออกให้ผมไม่ออกใช่ไหมได้เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันเฮ้ยตัวนี้มันลดคีเรานี่หว่าแต่เราเพิ่มคีไงแค่นั้นจบตามนั้นคือจบเอ้ยผมกดชาร์จ step ไม่ติด หลุดไหมโอ้โหนึกว่าจะหลุดมีหน่วงๆนิดนึงด้วยนะหน่วงอะไรยังไงอะแล้วผมมาอย่างนี้ไง เรามีการ์ดฟ้าใบเดียวเราก็กดไปเลยนะ เพราะว่าเรายังไงก็จั่วการ์ดฟ้าอีกใบอยู่แล้วชิว โหแรงด้วย ถึงแม้จะไม่ค่อยแรงเวอร์ขนาดนั้นโอ้แล้วเขาจังหวะเขาได้ โอ้แบบนี้ โดนหรือเปล่าผมโดนหรือเปล่า และบิ๊กคูแบงมายังก่อนครับผม ไม่อนุญาตนะไม่อนุญาตให้แบบว่ากำจัดตัวรีไวท์นะเดี๋ยวเราจะแย่นะทุกคน มาครับออกไปก่อนตัว สวยงามสวยงามเมมเลยเมื่อกี้เมมเลยอะ step ผมมันก็ได้อยู่มันยังมาอยู่ครับผมเปลี่ยนมา เปลี่ยนมาดิ เปลี่ยนนั่นมาเปลี่ยนอะไรนะบูล่าสวย เปลี่ยนมาครับบูล่าเปลี่ยนมาเยอะๆ กุยต้าลุย ลุยลูก ลุยลูก ไปครับการฟ้ายัดไปเลยฮึบไม่ตุย บูล่าหรอบูล่าหรอสีม่วงก็ไม่หวั่นนะกุยต้ามันเอาจริง โอ้ยแต่การ์ดไม่จั่วว่ะทุกคน โหเกือบ มาครับ บูละโอ้ เขากดการ์ดมาเลยผมนี่ผมก็โดนดิ เอ้ยอันนี้การ์ดอะไรอะการ์ดเขียวอะว้ายใจเย็นปล่อยเลยครับปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย <laughs> หายไปเลยครับสำหรับไปกวางของผมแต่ไม่เป็นไรครับเปิดอะไรล่ะเกิดมาเป็นโกจิต้าไง ตัวที่เท่กว่า แต่ผมว่าร่างไปกูฮังมันมีประโยชน์นะทุกคนไม่ค่อยอยากให้มันตุยเท่าไหร่ร่างไปกูฮังแต่โกจิต้าก็แรงไง มาถึงแล้วแรงแค่นั้นแหละผมหลบสวย การ์ดเนี่ยมันจะล็อกแบบเยอะขนาดนั้นอะไรขนาดนั้นเปลี่ยนมาต้านครบก่อนครับผม สวยงามเห็นไหม big brain play เจ้าสมองตัวเอ้า โอ้แล้วผมไม่ได้จะทำแบบนั้นนะทุกคนโอ้เกมเอ้ยอะไรผมกดเปลี่ยนไปแล้ว เกม โอ้ยังดีนะที่เขาไม่มีการ์ดเขียวถ้าเขามีการ์ดเขียวนี่ ผมซวยอะแต่ผมไม่ยอมไง ผมไม่เคยยอมใครอยู่แล้วมาครับค่อยๆแถบไป สวยงามแบบนี้เราอายัดไปเลยนะทุกคนเพราะว่าเจ้ากูเจต้าเนี่ยก็อันตรายนะ เขาต้องคิดว่าเรามีการ์ดฟ้าแน่นอนแต่เราไม่มีไงเรามีการ์ดอื่นเพราะว่าการ์ดฟ้าเรา ไม่จั่ว มันไปค้างตรงนู้น เอาเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นการ์ดฟ้าว่ะแต่ก็เกือบนะ เกือบนะเนี่ย ถ้าผมกดการ์ดมานี่ล่วงนะผมบอกไว้เลยผมนี่หายวับไปกับตาแค่นั้นแหละมาครับเราโดนแนคเคิลอีกแล้วแถบ ใจเย็นก่อน กดการ์ดเขียวมาฟึ่มแล้วเขากดการ์ดอะไรมาไม่รู้ผมหมัดไปก่อนเลยสวยเรามีบัตรป้องหมัดป้องกันอะไรล่ะหมัดทะลุบาสไปครับบูล่ามานั่นไงผมว่าแล้ว บูล่าแอนเดอร์เวจิต้าพ่อของเขา หายเลยไหมผมไม่หาย กด R ไม่ได้ดิ โอ้ยผมก็ไปรอเนาะ มาครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยนะ โอ้ my god แย่ละ โอ้ผมจะโดนแรงหรือเปล่าเนี่ยทุกคน บุย ก็ได้อยู่แรงอยู่นะเนี่ยแต่ผมฝ่ายัดเขาหลบมาผมต่อเลยแค่นั้นตอนนั้นคือจบกดเมนไปเลยครับผมไม่แคร์นะ ไม่แคร์นะเปลี่ยนมาซวยนะเปลี่ยนมาซวยผมบอกไว้แค่นั้นแหละเปลี่ยนมาซวย เปลี่ยนมาในซวยแน่ตัว ultimate ยัดไปเพื่อน one finger on the road on the map on the world โกจิต้าแบบไม่มีใคร beat ได้ beat beat you can beat me you can beat me หลบมาโกจิต้า ต่อยเลยแล้วก็รอจังหวะสวยงามแบบนี้ก็น่าจะปิด job ได้หรือเปล่า ขออนุญาตจบด้วย โกจิต้าสวยๆได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ไปเลยแค่นั้นแหละ ผมไม่รอไม่รี <laughs> เพราะว่าเวลาโกจิต้าเราเยอะจัด นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอเกมถัดไปดีกว่านะครับ
やるじゃねえか。結構楽しめたぜ。
ครับผมก็สำหรับเกมสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็เจอกับทีมของแก๊งกีนิวที่บีเฮ้ยรีไวท์2ตัวเลยเหรอแบบนี้หวานเจี๊ยบโกต้าหรือเปล่าเนี่ย หวานเจี๊ยบโกต้าหรือเปล่า หวานเจี๊ยบโกต้าเปล่าตั้งโคครับแบบนี้ยาวๆไปทุกคน ช่ำๆชิวๆนะ ชิวๆแน่ชิวๆแน่ มาครับ แรงช่ำแรงจริงเปลี่ยนมาเลยโอ้โห โกต้า หวานแบบนี้หวานหรือเปล่าโกต้าโอ้โห ผมบอกเลยว่าแรงจัดแรงจริง เว้ย รอเลยครับรอเลยรอเลยรอเลยผมว่าเขาต้องโจมตีมาแน่ อึ๊บ ไม่โจมตีเหรอเอาแต่โดนแบบนี้ก็เรียบร้อยมาเลยมาอย่างไวครับผมสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ ไลซิ่งรัดของเราเร็วจัดเร็วจริงกูเจต้าเวอร์ไปเปล่า โดนผมยัด RR อีกห้ามกดนะห้ามกดการ์ดฟ้าเด็ดขาดไม่งั้นเราจะโดนเดาง่ายนะครับเราต้อง big brain play นี่ไงแล้วเขาไม่ได้เดาการ์ดฟ้าเกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้ว มันหลายรอบเหลือเกินนะเนี่ยผมกลัวผมเริ่มกลัวแล้ว คน PVP สมัยนี้มันไม่ เขาไม่แบบว่าคิดเผื่อหน่อยหรอว่าผมมีการ์ดอะไร และทีนี้เหลือในส่วนของกัปตันกินิวอ่ะทุกคนผมมันจะได้ RR 2เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่ามันจะได้ดราก้อนบอลอีก4ลูกหรือเปล่าเรามาวัดกันตรงนี้แหละมาครับ ได้แล้วได้แล้วได้เวลาได้เลิกได้ยามอ้าวแล้วเปลี่ยนในส่วนของเจ้าตัวอะไรนะ ริวคูมกิลโด มาแบบนี้ ผมขออนุญาตเลยผมขออนุญาตเลย ต้านสีมาตรงนี้ก่อนเลยต้านสีมาตรงนี้ก่อนเลยแล้วผมบลาสจะตุยไหม โอ้ไม่ตุยโอ้ผมกดไม่ทันแล้วด้วยโอ้ละการ์ดผมไปแล้วโอ้อันตีผมถ้าผมยัดไปก็จบแล้วอ่ะเรียบร้อยริวคุมกิลโดก็ตุยอยู่ดีนะครับ มาโอเคเราก็ให้เขาเลยนะเรายังต้านสีอยู่นะครับผม อุ๊ยแล้วการ์ดฟ้ามายัดเลยเหรอแรงไหมเนี่ยแรงไหมเพื่อนเรามีการ์ดฟ้าใบหนึ่งนะเราต้องสุ่มกดได้ ไม่ได้ไม่เป็นไรเราใจเย็นๆแถบไว้ก่อนเพื่อให้การ์ดเราหายงงก่อนนะครับผม เล่นใจเย็นแล้วมันจะดีนะครับทุกคนเราอย่าเล่นใจร้อนนะเกมไอ้ที่เกมเนี่ยห้ามใจร้อนเด็ดขาดมา ถึงแม้เราจะแพ้สีแต่เราไม่เคยแพ้เกมนะครับผมเราไม่ต้องแพ้เราต้องห้ามแพ้ เราต้องห้ามแพ้ครับผมเรายกเลิกบัฟของเขาออกไปหมดแล้วนะ มาครับ เหลือดราก้อนบอลครบพอดีป่ะ4ลูก ใช่ไหมเพราะเรากดการ์ดฟ้าไปเนี่ยน่าจะเหลือครบ4ลูกตุยเลยไหม ตุยเลยโอ้แล้วเราได้ดราก้อนบอลจริง4ลูกนั้นน่ะ4ลูกนั้นน่ะผมลองกด RR เลยนะ ผมบอกไว้ก่อนว่า มันจบแล้วมันจบแล้วแค่นั้นแหละ โถ่เอ้ย ได้ดราก้อนบอล8ลูกจาก ability ของโกจิต้าแล้วก็ equip ของประจำตัวเขานะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยคงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้จริงๆนะครับผมสำหรับเจ้าโกจิต้าลิงตัวนี้นะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันเก่งมากๆเลยนะสำหรับเจ้าโกจิต้าลิงตัวนี้นะครับผมก็ยังไงเนี่ยผมฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับก็ไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมทุกคนบุย